สวัสดีครับท่านผู้ชม OHM Natthapol นะครับ ผมจะมาสอนลง dungeon summer นะครับ เราตัวที่จะเอาไปก็คือ อูคิโอร่านะครับ อูคิโอร่าเนี่ย เลเวลอะไรก็ได้ แล้วแต่เลยจะเอาไป แล้วทีนี้ก็ dungeon summer ก็อยู่ที่เดิมเลยนะ ตรงตรงที่เราเคยลง dungeon อี วี พี ไอ้ dungeon บิจิโต้นะครับ นะครับผม โอเคก็ไปที่ insane เลย แล้วก็ quick start แล้วก็เริ่มเริ่มไปเลย โอเคผมมาถึงตรงนี้แล้วนะครับนะกด auto skip แล้วก็กด skip เลย อันดับแรกเนี่ยก็ก็วางอูคิโอล่าหรือตัวต้นเกม แล้วแล้วตู้ที่สองเนี่ย เอาไปไว้ตรง เอ่อไอไอฐานน่ะไอน่ะไอตรงหน้าป้อมนะครับเอาเอาไว้ตรงนี้นะครับ เราวางตัวที่สองแล้วแต่หรือว่าจะสองตัวหรือสี่ตัวก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็วางสองหรือสี่ก็ได้ มันแล้วแต่บางตา บางบางที นะครับ ตอนจะลงเนี่ย ก็ ที่จริงแล้วเนี่ย wave อะ ต้องต้องสิบ wave ขึ้นไปนะครับมันก็จะมีโอกาส drop เอ่อพวก พวกอ่าไอ ไอชิ้นส่วนน่ะ ชิ้นส่วนชิ้นส่วนหอยอ่ะเอาเอาไปสุ่มไอพวก skin summer นะครับ มันมันจะได้เยอะกว่า มันจะเยอะกว่า normal normal มันให้มาประมาณสามร้อยแต่ insane มัน ประมาณเกือบพันหนึ่ง นะครับ normal ผมจำไม่ได้ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ผมไม่เคยลงเลย เฮ้ยไม่ใช่จือก็เคยลงไปครั้งหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้สนใจครับ ก็ลงแบบ insane อย่างเดียว เอ่อ คือตัวไหนน้องไก่หมดเนี่ย ก็ขายวาง เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็การแตะเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้หอยประมาณเจ็ดร้อยแล้วครับผม แล้วทีนี้ก็ผมขอเริ่มอีกอีกตาหนึ่งนะครับ ว่ามันจะ drop อะไรมาอีกหรือเปล่า นะครับผมก็งั้นก็ ขอเร่ง speed เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ตัวที่ drop มาเนี่ยก็จะได้ L L จากเรื่อง Black Clover นะครับเราหอยก็ได้ประมาณแปดร้อยเกือบพันหนึ่งครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ การลง summer dungeon เรียบร้อยนะครับก็จะยังไงครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม อยากให้ผมสอนอะไร ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย